ครับผมกลับมากับคลิป เอ่อกล่องสุ่ม Kamen Rider มาสไรเดอร์ ที่ไม่ได้สุ่ม อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษครับ มันไม่ใช่เอ่อเกี่ยวกับ Kamen Rider โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันคือเข็มขัดครับ แต่ผมซื้อมาเพื่อเป็นเข็มขัดของมาสคอตของช่องผม ช่องผมจะมีมาสคอตแล้วนะครับ มาสคอตของผมชื่อว่าเอ่อ Kamen Rider Reggae นะครับ ใช่ครับ <laughs> เป็นมาสคอตหรือว่า Kamen Rider ในจินตนาการของผมนะครับ เรกเก้ก็ตามตัวเลยครับ ผมชอบเขียวเหลืองแดง ก็เรกเก้ก็สื่อถึงเขียวเหลืองแดงนะครับ สามสีที่ผมชอบครับ แต่จะไม่ใช้ชื่อว่า Kamen Rider Reggae นะครับ แต่ใช้ชื่อว่า KR Reggae นะครับ <laughs> จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์กัน อีอีว่าไปนะครับ มา มาเปิดกันเลย มันคือเข็มขัดอะไรนี่ ก็เป็นเข็มขัดสายเรกเก้เลยครับ ใบกัญชาเขียวเหลืองแดงนี่ นี่เห็นกันไหม เดี๋ยวมันเบลอโอเค อ่า ความสวยงามครับ นี่จะเป็นเหล็กจริงๆนะครับผม อี พี นี้นอกเรื่องหน่อยแล้วกัน <laughs> มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไรเดอร์โดยตรงนะ ผมแค่จะเอามาเป็นมัสคอต ซึ่ง KR Reggae ก็คือผมเองนะครับ <laughs> ย่อมาจาก Kamen Rider Reggae ให้ดูรายละเอียดกันนะ มันมีลูกเล่นอยู่นิดนึงครับผม ถึงไม่มีระบบนะ นี่ เอาไว้แปลงร่างเป็น KR Reggae ครับ เนี่ย ใช้แปลงร่างได้ เฮชิน นี่เห็นไหมมันหมุนได้ทุกคน อย่างเต้ นี่ สวยมากเลยอ่ะ อืม ประมาณนี้ นี่ใช้แปลงร่าง นี่ <laughs> โอ้ กล้องสั่นเลย สวยไหม สวยนะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด อืม สวยงามมาก เป็นเข็มขัดจริงๆเลย นี่ หมุนได้ นี่ หมุนกันสนุกเลยทีนี้ อ่า เป็นเหล็กนะครับ เป็นน่าจะไดแคสนะ ไดแคส ไดแคส นี่คือความสวยงามครับผม อ่าเก็บ insert หน่อย เดี๋ยวไว้ผมค่อยไปประกอบแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกของมัน อันนี้ก็เป็นเหล็กหนักเลยฮะ เก็บ insert ความสวยงาม ชัดชัดชัดกันไปเลย โอ้ มันติดอ่ะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยมาก ครับผมคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ โชว์ตัวสักหนึ่งรอบ คืออยากจะให้โฟกัสเขียวเหลืองแดงนี้เลยสวยกัญชาเนี่ยใบกัญชาเขียวเหลืองแดงเนี่ย โอ้โห เนี่ย อยากรู้ว่ามัสคอตของเราหน้าตาอยู่ยังไง เดี๋ยวรอชมได้เลยฮีโร่ประจำช่องเรานะครับผม ซึ่งผมเองครับที่เป็น <laughs> ครับผม ชอบใจฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย โอ้ ไม่สวยอะ่ะ เดี๋ยวต้องปิดอย่างนี้ ต้องปิดอย่างนี้ อ่า